น้ำมันเป็นน้ำคำน้ำใด มันเป็นอะไรบุ
อืม
เออมันเป็นเหลืองๆน่ะพี่น้องเขาเปิดทิมไว้ซะก่อน อยู่เฮือนนี่แม่ก็ซักผ้าเขาบ่บ่ค่อยหล่อนเหนียว น้ำจะไข่แน่ก็เฮือนนางอ้น ไข่จะคอยกระดำคือเก่าข่อยจักข่อยเป็นอย่างข่อยบ่สื่อกับน้ำอยู่ลาวเด้อโอ้ยผิวคุณนายถือเขาเจ้าด่าอีกแล้วเนาะกูนี่
อืม อืม บ่แม่นความหมายเขาว่าเรื่องผิวเฮา
อืม ข่อยน่ะตั้งเป็นคนแพ้ง่ายเนาะเขียวเบิด เป็นแขนเป็นหนาหนาตาอันที่ว่าหนาแหล่หนาดำนี่ดำดำน้ำน้ำเด้อพี่น้องเด้ออันสบาตากแดดคงบ่ได้ตากปานใดดอก เป็นน้ำน้ำมึง ในขนาดเขาอาบน้ำมานี่มันนั่นคือกลิ่นแบบ กลิ่นโคลนสาบควาย <laughs> เคยเคยพี่น้องเคยพ่อวะ กลิ่นโคลนสาบควายมันเป็นกลิ่นแบบนั้นน่ะอืม ขนาดอาบน้ำหกสบู่รอบแรกเลยแล้วก็รอบที่สองรอบสามผู้ใดหกสบู่น่ะ ศีรษะมึงสิพิซาอยู่ห้านมันหนาวอะไรกัน บ่ไหวเกาเอง แต่อยู่ตรงนี้น่ะคือเดือนละพันกว่าบาทเนาะพี่น้องเนาะก็มีผู้รักผู้ใหญ่ เอฟ ซี ซอยคอยอยู่เล็กๆน้อยๆเพิ่นมีเพิ่นก็ซอยผู้มีเพิ่นก็บ่ได้ให้เนาะพี่น้องก็ขอบพระคุณพี่สาวคนสวยข่อยเพิ่นก็ซอยค่าผักค่ากินค่าอยากที่มันอยู่นี่บ่มีแนวอยากแนวกินเพิ่นก็ส่งเงินมาให้ซื้อแนวอยากแนวกินแต่ว่ามันก็บ่ได้รบกวนเพิ่นเด้อเพิ่นให้ด้วยใจอันนี้ขอกระตอบ ตอบตามที่ เอฟ ซี ถามมาที่เอื้อเราถามมาเราก็เป็นห่วงยันว่าเช่าทางนู้นด้วยทางนี้ด้วยทางนู้นข่อยก็ต้องเช่าเพราะว่าข้าวของข่อยเต็มเพราะว่าข่อยยังสิกลับมาอยู่มุกดาหารคือเก่าอยู่แล้วจะเอาลูกกลับไปเรียนอยู่ปีหน้าอืมนี่ ข่อยก็สับสนวุ่นวายกับชีวิตเหลือเกินกะอยากมาอยู่บ้านอยากมาพักใจข่อยซึ่งเจ้าเข้าใจเนาะบางเทื่อข่อยก็อาจจะบ่ได้แสดงออกให้ซึ่งเจ้าเห็นดอกอาการเสียมกเสียใจของข่อยมันเป็นแบบไหนข่อยก็มีเรื่องเสียใจของข่อยอยู่หั่นแหละแต่ว่าแต่ว่าสิข่อยไปนั่งไห้ห้องไห้นอนห้องไห้บ่มีดอก เออเพราะถ้ามันผ่านมามันคือคือผ่านไปเนาะพี่น้องเนาะเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างมันผ่านมาแล้วก็คือมันก็ผ่านไป เออคนเฮาสมบัตินอกกายบ่ตายก็หาใหม่บางคนก็ยังว่าแต่เรื่องเก่าเรื่องเดิมเรื่องเฮือนเรื่องที่เรื่องซ่านบ่น่าข่อยก็แปลกใจข่อยเห็นคอมเมนต์หลายคอมเมนต์อยู่แปลกใจว่าสาวมนกับบ่าวเพชรนี่ผิดพลาดอะไรนักหนา บ้านก็ไม่มีรถก็ไม่มีนู่นก็ไม่มี เอาเป็นว่ามันก็ มันบ่แม่นว่าผิดพลาดอย่างมากมายมันคือความความพอใจของเฮา ซึ่งเฮาตั้งใจอยู่แล้วอืมถึงเราอยู่ไปเราก็ไม่มีความสุขเราเลือกที่จะปล่อยมัน อืมเนาะอืมเนาะเข้าใจเนาะ
ผ่อนผ่อนลง
เอาเสียงลงให้แม่แม่ตีเลย เออ เออนางอันนี้
เอาผ่อนลงวะ เอา
โกโก้อยู่ไหนอะ
เออ
โกโก้มาหรือเปล่า
อืม
แม่เห็นโกโก้มานะ
ผ่อนเสียงลงถ้างั้นน่ะ
อืมเห็นว่างามบ่ระวังยาก อืมเอออันนี้อันนี้นี่อันนั้น ข่อยก็เลยสิตอบว่าข่อยบ่ฮู้นำเขาข่อยบ่ฮู้นำมัน แล้วข่อยก็บ่ฮู้นำพวกมันเนาะ เออข่อยบ่ฮู้นำพวกมัน อืม เวลาข่อยอยู่ฮู้อยู่หม่องข่อยอยู่สิมาประกาศตามหาข่อยเพียงข่อยบ่ได้ไปฆ่าคนตายเด้ข่อยบ่ได้ไปเฮ็ดอิหยังใส่ผู้ใดข่อยบ่ได้ขี่ใส่หลังคาเฮือนไผ อันนี้เด้ออันนี้ตอบเฉพาะอันคนถามแบบนี้ อันคนถามดีข่อยก็ตอบดีไปแล้วเด้อเข้าใจข่อยมันมาตามหาข่อยพี่สั่ง เออ ข่อยบ่ไปเฮ็ดพี่สั่งให้ผิดบ้านผิดเมืองก็สิมาตามหาข่อย บ่ แล้วก็เรื่องบักแดงน้อยนี่ก็คือกัน เอามาอยู่นะเอานู่นนี่นั่นนั่นนี่นั่นนะ การเอามามามันก็ใส่เงิน ข่อยก็บ่แม่นว่าข่อยสิมีเงินคือเมื่อก่อน เงินสี่ซ่าห้าพันเอามาขามบ่แม่นถูกๆนะ เออ เงินสี่ซ่าห้าพันนะหรือว่าผู้ใดใจดีบ่อยากให้เอาบักแดงน้อยขามมาก็ฝากเงินไม่ข่อยอย่าบอกข่อยละล่ะ เออ เงินสี่ซ่าห้าพันข่อยก็เก็บไว้ให้ลูกข่อยกินครอบครัวข่อยใช้จ่ายกับพ่อแห้งแล้ว เออ อันนี้ข่อยก็บอกตรงๆเลยบอกบอกความเป็นจริงเลย ประหยัดได้กับประหยัดเนาะพี่น้องเนาะอันใดมันตัดออกความจำเป็นข่อยกับประหยัดพี่น้องคือข่อยไปเฮ็ดคลิปคุดกระปอกกระปูข่อยก็ซื้อกินก็ได้ดอกสิบบาทยี่สิบบาทก็ซ้ำสิกิน แต่ข่อยก็อยากไปเฮ็ดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งข่อยก็บ่ได้อดอยากปากแห้งจนดอกสิบ่มีเงินซื้อกับข้าวปานนั้นดอก บางคนก็เห็นข่อยไปหาอยากหากินก็ว่าข่อยน่ะ พาผัวอิหยังก็เว้าใส่ข่อยมาดามผัวคนไทยนู่นนี่นั่นเว้าใส่ข่อยหั้นนะเออข่อยก็บ่ได้เงินดอกก็แล้วแต่มันน่าอย่ามาติงลูก คือเว้าหั่นแหละ
อย่าไปกวนแม่ได้เอาไว้
บาดามได้ผัวคนไทยพังไทยรวยมากจังสั้นจังซี่ กูมาอยู่นี่กูนะมาหวังให้ผู้ใดแบบว่า เออ อันนั้นอันนี้เรามาเฮ็ดสกูนะกูบ่ได้ออนซ่อนดอกมาเบ้าสกูนะเอ๊ะบ่มีผู้ส่งเงินให้ส่งเงินให้บ่จำเป็นต้องมาบอกพวกมึง บางคนผู้คนให้เขาก็บ่ได้อยากเอาออกสื่อเขาก็บ่อยากได้หนาปานนั้น เออบางคนเขาก็ติดทองหลังพระค่ะ ไม่จำเป็นต้องจะไปพูดเอาหน้า เออคือข่อยเศร้าอยู่นี่เด้อเขาก็บอกไว้เลยกับมีพี่สาวคนซอยข่อย ค่าเศร้าเล็กน้อยๆสำหรับซอยได้แล้วมีเราก็ให้ ข่อยมีข่อยก็จ่ายเองก็ขอบพระคุณเพิ่นหลายๆเนาะพี่น้องผู้เพิ่นผากคองผากเนื้ออยากเนื้อกินเนื้อข่อยให้แหละเออผู้หักข่อยก็ยังมีอยู่ ขอบคุณพี่น้องที่เป็นห่วง อืมข่อยเป็นแบบนี้ เออข่อยอาจสิบ่ได้งามคือน้องข่อยหรือแม่ข่อยคนเฮามันคน
กลับมาเดี๋ยวชิดกลับมาเดี๋ยวชิดกลับมาเดี๋ยวชิด。